สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวราภรณ์ สกุลจงรุ่งเรืองนะคะ แนวคิดในการออกแบบเสื้อ ดิฉันเลือกดอกไม้ ดอกไม้แห่งเอเชียที่ดิฉันเลือกนี้จะเป็นดอกกล้วยไม้ ดิฉันเลือกก็คือดอกกล้วยไม้ชุดที่ออกแบบนี้เป็นชุดทำงานของผู้ชาย ดิฉันใช้ก้านและใบในผ้าที่มีลวดลายสีเขียว นี่เป็นใบนะคะ และจะใช้ผ้าที่มีลวดลายสีเขียวตัดต่อที่คอตั้งของเสื้อ กระเป๋าทั้งสามใบและปลายแขน และปลายขาของกางเกง ส่วนชุดที่สอง ตัวเสื้อเป็นปกเชิ้ต ใช้ผ้าลายของดอกกล้วยไม้ ตัดต่อที่ปกของเชิ้ต สาบ กระเป๋า และขอบแขนเชิ้ต ทั้งสองชุดนี้เป็นชุดทำงาน และกลุ่มเป้าหมายของดิฉัน คือวัยทำงานอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ผ้าที่ใช้จะเป็นผ้าพริสกีนและผ้าลินินในการตัดเย็บ ส่วนเทคนิคในการตัดเย็บนะคะ ดิฉันเน้นความประณีต เน้นความประณีตในการตัดเย็บให้ดูสวยงาม ดิฉัน ดิฉันขอฝากผลงานชิ้นนี้ในชุดทำงานของชายทั้งสองชุดนี้ให้ท่านคณะกรรมการพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ